อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะภาษาอาหรับเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในตอนที่ 37 ที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าวันนี้นะคะเรามีมาให้ทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกพร้อมๆกันนะคะอ่าข้อแรกนะคะ ข้อแรกเนี่ยอ่านว่า ตูติลอาลัลบะฮัดนะคะ ตูติลอาลัลบะฮัดนะคะ แปลว่าที่หันหน้าออกสู่ทะเลนะคะ คือแปลในประโยคนี้เนี่ยเราจะแปลว่าที่หันหน้าออกสู่ทะเลนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันนะคะคำศัพท์นะคะคำแรกนะคะ ตูติล ตูติลนะคะ ตูติลเนี่ยก็คือแปลประมาณว่าแบบที่หันหน้านะคะ ในประโยคนี้เนี่ย ตูติลเนี่ยเราจะแปลว่าที่หันหน้านะคะ แล้วก็คำที่สองนะคะอาลัลบะฮารีอาลัลบะฮัรนะคะอาลัลบะฮัรเนี่ยแปลว่าออกสู่ทะเลนะคะ ก็คือหันหน้าออกไปทางทะเลนะคะ ตูติลอาลัลบะฮัรนะคะ ที่หันหน้าออกไปทางทะเล หรือว่าที่หันหน้าออกสู่ทะเลนะคะอ่ะต่อมานะคะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ยอ่านว่าลาบุดดะอันตะกูนะฮาดิอะห์นะคะลาบุดดะอันตะกูนะฮาดิอะห์นะคะ แปลว่ามันต้องเงียบสงบอ่าในประโยคนี้เนี่ยเราจะแปลว่ามันต้องเงียบสงบ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นะคะอ่าคำศัพท์นะคะคำแรกนะคะลาบุดดะนะคะลาบุดดะลาบุดดะนะคะ เราจะแปลว่ามันต้องนะคะ หรือถ้าแปลตรงตัวนะคะลาบุดดะเนี่ยแปลว่าลาบุดดะนะคะ แปลว่าจำเป็นนะคะลาบุดดะเนี่ยแปลว่าจำเป็นนั่นเองนะคะอ่าแล้วก็คำที่สองนะคะก็คืออันตะกูนะนะคะอันตะกูนะอันตะกูนะนะคะอันตะกูนะเนี่ยก็คือเขาจะแปลประมาณว่าแบบในประโยคนี้นะจะต้องแปลประมาณว่ามันต้องนะคะก็คือต้องนะคะคือแบบว่ามันเนี่ยจะปรากฏว่ามันจะต้องเป็นที่ที่สงบนั่นเองนะคะก็คือแปลเหมือนรวมกันไปเลยก็ได้ ต่อมาคำสุดท้ายนะคะฮาดีอะนะคะฮาดีอะฮาดีอะนะคะก็แปลว่าเงียบสงบนะคะฮาดีอะเนี่ยแปลว่าเงียบสงบนั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะข้อที่สามนะคะข้อที่สามเนี่ยเป็นประโยคคำถามนะคะอ่านว่าฮัลยูจัดนะคะอ่าก็คือเราเนี่ยก็เหมือนได้ผ่านมาแล้วในหลายๆครั้งนะคะฮัลยูจัดนะคะแปลว่ามีจุดๆๆไหมนะคะเป็นคำถามนะคะว่ามีไหมมีอะไรก็เราก็เติมนะคะหลังจากอันนี้นะคะเติมว่าเติมคำที่เราเนี่ยต้องการที่ว่าจะถามว่าเฮ้ยมีสิ่งนั้นไหมนะคะนั่นเองนะคะฮัลนะคะฮัลนะคะฮัลเนี่ยเป็นคำถามนะคะฮัลเนี่ยเป็นคำถามฮัลเนี่ยเป็นคำถามนะคะแปลก็ประมาณว่าแบบไหมมีไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ยูจัดนะคะยูจัดนะคะยูจัดนะคะยูจัดเนี่ยแปลประมาณว่าแบบมีไหมหรือแบบเอ่อเราจะบอกว่าพบไหม ก็ได้นะคะ เป็นแบบ เป็นคำถามนะคะ ว่าพบเจอไหมหรืออะไรอย่างนี้อ่ะต่อมานะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือ อ่านว่า ตักยีฟฮาวะนะคะ ตักยีฟฮาวะนะคะ แปลว่าการปรับอากาศนะคะ ตักยีฟฮาวะเนี่ยแปลว่าการปรับอากาศนะคะ การปรับอากาศหรือแบบอาจจะหมายถึงแบบเครื่องปรับอากาศหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เครื่องปรับอากาศนะคะ การปรับอากาศนั่นเอง นะคะ ตรงนี้ก็ตรงตัวเลยนะคะเป็นคำศัพท์นะคะ ก็คือตักยีฟนะคะ ตักยีฟเนี่ยแปลว่าการปรับนะคะ ตักยีฟเนี่ยแปลว่าการปรับนั่นเองนะคะ ตักยีฟเนี่ยแปลว่าการปรับนะคะ แล้วก็ฮาวะนะคะ ฮาวะนะคะฮาวะเนี่ยแปลว่าอากาศ นะคะ นั่นเองก็คือตักยีฟฮาวะนะคะ แปลว่าการปรับอากาศนั่นเองนะคะ ก็ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีคำศัพท์เพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์